สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World และวันนี้ผมจะมาสร้างแมปครับ สร้างแมปหาปุ่มกับคนในเกมครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมสร้างมาแล้วสี่แมปครับ ตอนนี้สี่แมปครับ ตอนนี้อ๋อผมเขียนผิด ตอนนี้สี่แมปครับ ตอนนี้มีด่าน ตอนนี้มีด่าน อะไรบ้างครับ อะไรบ้างครับชมพู สี่ด่านครับ เป็นด่านน้ำแข็ง ด่านไม้ เอ้ยด่านป่าไม้ครับ ด่านลาวา และด่าน เอ ด่านนี้ก็คือด่านสิ่งก่อสร้างครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ ครับมีด่านน้ำแข็ง น้ำแข็งครับ เดี๋ยวผมขอกระโดดให้ผู้ชมดูนะครับ เออตกครับ เอาใหม่ครับ ด่านไม้ป่า มีด้วยเหรอครับ ไม้ป่า นี่ครับ อันนี้คือด่านไม้ป่า เอ้ย ป่าไม้ครับ นี่ครับ อุ้ย ยากครับ ยากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับ แต่ผมมาสร้างให้ทุกคนดูก่อนครับ ก่อนที่ผมจะไปปล่อยแมปให้ให้นะครับ ไอ ดี ผมหนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็มีก่อสร้างครับ ด่านนี้ยาก ตรงนี้ยากว้าตรงนี้ยากสุดครับ ยากสุดเลยครับ นี่ครับ ชุบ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  ไม่ได้ครับ นี่ครับ ชุบชุบชุบ ไม่ได้ครับ ชุบ อืม ชุบ ผมไปไม่ได้ครับ ขออนุญาตต่อเติมนะครับ เพราะว่ามันยากเกินไปครับ ขอต่อเติมครับ มันยากเกินไปครับ นี่ครับ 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 ว้า ต่ออีกแล้วครับ วันนี้จะผ่านด่านนี้ไหมเนี่ยครับ เพื่อนบอก ได้แล้วครับ ว่าครับ ว่าต่ออีกแล้วครับ ตอนนี้ได้แล้วครับตรงนี้ ลาวาง่ายสุดละ มีคนเพื่อนเราบอกครับ นี่ครับ เอออุ้ยเกือบตกครับทุกคน ว้า ผมขออนุญาตขึ้นไปต่อครับ เพราะว่ามันกระโดดยากครับ ด่านนี้ ด่านป่าไม้ ยากสุดครับ นี่ครับ ว้าผมขออนุญาตขึ้นไปต่อนะครับ เพราะมันยากมากเลยครับ ครับ นี่ครับ เราก็มาถึงแมปลาวาแล้วครับ ในบ้านก็ปกติดีนะครับ ไม่ค่อยมีอะไร นี่ครับ ขึ้นไปเลยครับ ใช่ครับ ที่เพื่อนเราบอกเลยครับ ด่านลาวาง่ายสุดครับ อ้าว เพื่อนค้างเหรอครับ ลาวาง่ายสุด ครับ ลาวานะครับ ไม่ใช่ลาวาอะไรนะครับ ที่ผมเขียน นี่ครับ เรามาถึงตรงนี้แล้วครับ ชึบ ยากนิดนะครับ อ่า มินิโบอัปเดตใหม่เป็น ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าสอง ครับ แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามผมมา โอ้ นี่ครับ อือหือ อือหือ ชุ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 โอ้ ตกครับ ผมขออนุญาตขึ้นไปต่อนะครับ ขออนุญาต ขึ้นไป ต่อนะครับ ว้าย ยากมากเลยครับด่านนี้ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ โคมดอกเหมยนะครับผมได้มาโดยที่ ไม่ใช้ ไม่ใช้ เอ่อ ถั่วมินินะครับ ผมได้เป็นชิ้นส่วนมาครับ นี่ครับ ด่านล่าสุดครับเดี๋ยวผมต้องช่วยเพื่อนสักหน่อยครับ เออ ผมขออนุญาตไปต่อครับ เอ๊ะ มันยากอะไรขนาดนี้นะครับด่านนี้ ชึบ โอ้ ผมไปไม่ได้ ผมขออนุญาตไปผ่านไปเลยนะครับ อ่า มันยากมากเลยครับ ยากมากเลยครับ นี่ครับ ต่อไป ด่าน อืม ด่านป่าดงดิบครับ อ่าจะใช้บล็อกป่าดงดิบเลยนะครับ ก็คือแผ่นไม้อาร์เบอร์ครับ แผ่นไม้อาร์เบอร์ครับ นี่ครับ อ้าววางไม่ได้ อ้าว อ้าว อ๋อ ได้แล้วครับ ครับ ว้าย ทุกคนครับ ตัวบับบี้เริ่มน่ารำคาญแล้วครับ ผมอยากเอาบับบี้ออกไปจากที่นี่ครับ มาเลยครับ บับบี้มาเลยครับ อืม ผมวางผมวางแล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับ เงียบจัง ใช่ครับ วันนี้ผมพามาทัวร์ไม่นานนะครับ ประมาณเจ็ดนาที ถ้าในคลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ และเดี๋ยวรอคอยตอนแมปจบนะครับ